พี่ขอบคุณนะที่แพรเข้าใจ แต่คุณพ่อพูดกับพี่ไว้สักพักแล้วเรื่องหุ้น คุณพ่อท่านสั่งไว้ว่า ถ้าน้องแพรมาขอซื้อ ให้พี่อนุญาตขายให้ได้ทันที
คุณอา พูดไว้แบบนี้เลยเหรอคะ
ใช่ แต่พี่อยากให้การซื้อขายเป็นไปอย่างเงียบๆไม่อยากให้คุณปรางรู้ เพราะทางนั้นเขาก็ติดต่อขอซื้อมาเหมือนกัน
แพรไม่บอกนะปางแน่ๆค่ะ
ถ้าผมจะขอซื้อด้วยเอาพอจะขายให้เก่งไหมครับ ในฐานะที่เก่งเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้น เก่งอยากได้หุ้นเพิ่ม และเก่งกับพี่แพรเนี่ยเราก็สนิทกัน ถ้าเก่งจะขอซื้อด้วยพี่แพรน่าจะโอเค ใช่ไหมครับ
เก่ง คืออาว่านะ
ในฐานะที่อาภิเป็นผู้จัดการมรดกของเก่ง อาภิก็ต้องรักษาผลประโยชน์ของเก่งอยู่แล้ว ในเมื่ออาภิช่วยพี่แพรได้ อาภิก็ต้องช่วยเก่งได้เหมือนกัน ใช่ไหมครับ
ได้ ถ้าเก่งต้องการ เดี๋ยวอาดูแลเรื่องการซื้อขายให้ แล้วนี่เก่งต้องการกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ
จริงๆเก่งต้องการทั้งหมด แต่สำหรับพี่แพรเนี่ยเก่งยอมให้ เราจะแบ่งคนละครึ่งกัน ถ้าพี่แพรโอเคเนี่ย ก็ทำสัญญาซื้อขายกันเลย เก่งไม่บอกแม่แน่ครับวางใจได้ แต่ถ้าพี่แพรไม่โอเค ไม่ยอมแบ่งหุ้นให้เก่ง เก่งก็คง ต้องรายงานให้คุณแม่รับทราบ พี่แพรเลือกเอาเองนะครับ ว่าต้องการแบบไหน
เก่งกับพี่แบ่งกันคนละ 5% แล้วให้ทุกอย่างจบในห้องนี้ อาพิสุทธิ์กับพี่พอจะได้ไม่ต้องลำบากใจ
ตามนั้นครับอาพีจัดการเรื่องสัญญาให้เก่งด้วยนะครับ ทำหน้าที่ผู้จัดการมรดกให้คุ้มกับที่คุณพ่อไว้วางใจ
อ่ะ ตกลงว่า เคลียร์กันได้แล้วนะ
เรียบร้อยครับอาพอล เก่งขอบคุณอาพอลมากเลยนะครับที่ไม่คิดว่าเก่งเดินเข้ามายื่นข้อเสนอแบบเด็กๆ เพราะบางคนชอบคิดว่าเก่งยังเป็นเด็ก เขาเลยไม่ค่อยให้เกียรติเท่าไหร่